คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ซ่อนเธอไว้ในใจ
เฮ้ยตื่นเต้น
ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจคลุ้งไปกับความเหงารักยังไม่จางไปตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนในฝัน
เคยอาจนับเคียงกายอิงอาจไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจที่น้อมเธออยู่ในนั้น
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
อะไรอ่ะทำไมทำไมยืนทุกคนเลยอ่ะ
โห
เออบัตรบัตรห้าร้อยฮะบัตรห้าร้อยครับทำตัวให้สมกับบัตรห้าร้อยนะฮะเสียงดังไปนะฮะ
เป็นผู้หญิงแน่นอนเมื่อกี้
อ่ะผู้เออผู้หญิงอยู่แล้วแหละเพื่อน
ผู้หญิงแน่นอน
โอเค
<laughs> คุณเชื่อผมปะเขาไม่มีทางยืนยืนขึ้นแล้วก็ตื่นเต้นขนาดนี้หรอกอาจจะดูยิ่งใหญ่อลังการเกินไปนะ
ครับ
บิยอนเซ่บิยอนเซ่
ตอบเลยฮะ ตอบบิยอนเซ่ได้เลยฮะ ตอบเลย ตอบเลยฮะ
Lady I never die 바지 모두 follow.
Boy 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 그게 pick it 어서 우리 love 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 따분하게 봐봐. You can what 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 자비 따윈 없어. 날 맞는다.
ผมคุ้นกับเสียงนี้มากอะไม่ไม่รู้อะไรแต่ผมคุ้นมาก ผมเคยได้ยินแน่นอน
เสียงนี้นักร้องไหม
แต่เมื่อกี้
แน่นอน
นักร้องแน่นอน
ครับ
ผมว่าจากคำใบ้สองพันสองราตรีผมว่า สองพันสอง น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครับ
อ๋อ คือคำใบ้คือสองพันสองราตรี
มาเบลพิกซี่
เฮ้ยระบุชื่อเหรอ
โอ้โหปลอมมากไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่ละ
โห อะไรอ่ะ อะไรอ่ะแจ็คกี้
ใครคุยอ่ะ
แจ็ค
แจ็คกี้เบอร์ไปอ่ะ
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ในวงเนี่ยมีคนชื่อเหมือนกัน
ในวงมีคนชื่อเหมือนกันโอ้
คนเนี้ยรุ่นเดอะ
ไม่จริง สายตาคุณมันไม่ได้บอกว่ารุ่นเดอะ
เขาเป็นนักแสดงด้วย
แน่ใจนะ
อันนี้จริงก็คือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่เล่นละครด้วยอะ
ไม่จริงผมว่าเขาไม่ได้เล่นละคร ตอนนี้พี่เบสเล่นละครอยู่
เฮ้ยแรงแรงแรงเบสแรง
แรง
แรงมาก
เบสเธอปลอมอะ
คือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วที่สำคัญเลยคือมีความคล้ายพี่นุ้ยด้วย
คล้ายพี่นุ้ยด้วย
เขามีผมหน้าม้าเหมือนกัน
นี่ นี่
หรือว่าลิซ่าลิซ่าแบ็คพิงค์ไหม
โอ้โห
ลิซ่าแบ็คพิงค์
แต่เห็นว่าเขาชอบเด้ง ดนตรีมาเด้งหน่อยฮะ
มา
เด้ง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 
เด้งเด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
โอเค นั่งเว้ยน้องพี่ พี่รู้ว่าเหนื่อย นั่งเว้ย โอเคเว้ย
เขาทำแบบนี้เหรอ
จริง
แล้วเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วเขาทำแบบนี้เหรอครับ
ใช่ เมื่อกี้เด้งแค่ระดับต้นๆท่านเอง เดี๋ยวเจแปนช่วยหน่อยได้ไหม
นี่เติมความแบบ spark joy
เออ
ให้กับชีวิตผมนิดนึง
นี่
โออิชิเดสกา
ไอ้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 เฮ้ย
เขาเต้นแบบนี้
โอ้โห
ลิซ่าแบ็คพิงค์แน่นอน
เอางี้ พี่จะพูดความจริงนะ
เชิญครับ
คนทุกคนที่นั่งอยู่นี้โกหกโกหกโกหก
เออ มาสิ
คนนี้นะ เป็นชาวต่างชาติ
อ่า
ต่างชาติ
你好。
เฮ้ย
เขาพูดจีนจริงอ่ะ
こんにちは。
อ่าไอชเตรู
はじめまして。
อาชาชื่อฟันหรือมา
ชื่อฟาเหรอ
เฮ้ยพูดภาษาจีนได้นะ
ภาษาเปรูได้ไหมฮะเปรู
เปรูพูดอะไรล่ะ
안녕 안녕
안녕
보고 싶어
어 보고 싶어
อุ้ยเมื่อกี้เขาพูดภาษาเกาหลีชัดมากนะ
มันคุ้นๆไหม
เขากำลังดัดอยู่ เขากำลังพยายามพูดให้เราไปในทางที่ผิดอยู่ เขาเป็นคนไทยนี่แหละ
เมื่อกี้พี่พูดภาษาจีนครับ มีเชื้อสายจีนหรือเปล่า
一点点
เฮ้ย อีเตียนเตียนแปลว่านิดนึง
แปลว่านิดนึง
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
เอ่ออายุเท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอเรียกพี่ได้ไหมคะ พี่เจมีไนน์พี่โฟร์
เฮ้ยผู้ชาย
เฮ้ยแต่พูดไทยไม่ค่อยชัดนะ
เขาพูดไม่ค่อยชัดนะ
สองสองพันสองนี่คืออะไรครับสองพันสองราตรี
สองพันสองก็ใกล้ๆปีที่เกิด
ปีที่เกิด
โอ้ยแสดงว่าอายุยี่สิบเอ็ดก็น่าจะจริงไหม
ประมาณนั้น
คุณอยู่ในเกิร์ลกรุ๊ปของเอ่ออันดับไหนในไทยครับ
หนึ่งสิคะ
หนึ่งครับ
เออ
บอกแล้ว
เขาหลุดไปแล้วเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
ในในวงคุณมีกี่คนครับ
เจ็ดสิบคน
เจ็ดสิบคน
นกน้อยอุไรพรหรือเปล่าฮะเนี่ย เจ็ดสิบคนน่ะนกน้อยอุไรพรหรือเปล่า
เจ็ดสิบคนคุณสีผมอะไร
ผมสีชมพู
ผม
ตอนนี้ผมสีชมพูแฮนนา
แฮนนา
แฮนนาโฟอีปะเนี่ย
เราแสดงได้
แสดงด้วย
เราเป็นดีเจ
ดีเจด้วยอ๋อ
แล้วเราก็เป็น เอ็ม ซี
เห็นบอกว่าเล่นบทร้ายดีมาก
เฮ้ยจริง
แน่นอน
ถ้าเล่นบทร้ายดีคุณต้องเจอกับปันปันแล้ว
โอ้ย
เราเป็นเบอร์แรกเพราะฉะนั้นเดินสับเข้าไปเลย หยุดปันปันหยุดฮะไม่ใช่ฮะเดินสับเป็นอย่างนี้ฮะ นี่คือเดินสับเดินสับเข้าไปฮะ
เฮ้ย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 
นี่
แป๊บนึงนะเหมือนหนังจีนมากเลย
นี่เธอ
อะไร
รู้ไหมเขาเป็นของฉัน
ไม่รู้เขาเป็นของฉัน
เธอมันกล้ามาก
ในขณะที่เขากำลังตีกันอยู่นั้นมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนเป็นตัวละครลับเดินบิดเข้าไป
ไปไปไปบิด หนูหนูไปรักษาก่อนไหมลูก
ฉันก็เป็นแฟนเขาเหมือนกัน
ไม่จริงเรามาก่อนฉันยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ค่ะ คบกับเขาก่อนค่ะ
เธอมาทีหลัง
ตกลงกันไม่ได้
จริงๆแล้ว ฉันเป็นแฟนของเขาสองคนเอง
ว้าว
เอาแล้ว
ทันใดนั่นเอง
ฉันก็คือของเขาเหมือนกัน
ว้าว
เอาแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว
สถานการณ์ตึงเครียดแล้ว
ตึงเครียดตอนนี้
ฉันก็เป็นของเขาเหมือนกัน
ว้าว
ห้องน้ำห้องน้ำ
ทันใดนั่นเองทันใดนั่นเองตัวแม่ของเรื่องนี้ได้เดินเข้ามา และก็พูดประโยคนึงทำให้ทุกคนเนี่ยต้องแตกฮือกันออกมา
โอ้ยที่โปเกมอน ไป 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 ไปไปไป ไป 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 ไป
แป๊บนะ
ทำไมทำไมฮะ
ผมได้อะไรอ่ะ
เหมือนเหมือนละครคุณธรรมอะ
ติดตามได้ที่ TikTok ของ Workpoint นะครับ
ผมรู้แล้ว
ว่า
แต่ผมว่ามินนี่ G Idol
มินนี่ G Idol
เพราะอะไร
เพราะช่วงนี้เขามาไทยใช่ไหม
ครับ
แล้วผมมาฟังเขาบ่อยมาก
อืม
ผมว่าใช่
ลองแบบไม่มีความเป็นไปได้เราเอาเข้ามาก่อนได้หมดเป็นตัวเลือกได้หมด
เอางี้ดีกว่าเราเคยคุยกันไหมครับ
ใน ไอ จี หรือในอะไร
วิสายไดเรก
จริงเหรอเราเคยคุยกันใน ไอ จี เหรอครับ
สักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่งครับ
คุณต้องบอกเลยครับว่าคุณเคยคุยกับใครมาบ้างพูดเลยชื่อมาได้เลยครับ
เจมีไนน์ direct message หาใครบ้าง
อ๋อผมอะผมอะรู้จักกับวง Pixie ครับเพราะว่าเคยร่วมงานกัน
เออ
สามคนเนี่ยเคยคุยหมดเลย
อาจจะเป็นไปได้หนึ่งในสามคนนี้ในวงพิกซี่
ไม่ก็ โฟร์ อีฟ สักคนหนึ่ง
หรือ โฟร์ อีฟ ทั้งหมดในนั้น
ไม่ใช่ทุกคนอาจจะพยายามทำให้ผมตอบอาอายแต่ผมจะไม่ตอบเชอะเชอะผมมีพี่เออผมมีมาเบล
อ่ะพี่มาเบล
กับมินนี่ G-Idle
โอ้โหมินนี่ G-Idle ดูเป็นไปไม่ได้
ผมขอเป็นชื่อเลยแล้วกันครับ
พี่โบเมลดาค่ะ
คิตตี้ชิชาฮะ
คิตตี้ชิชาครับ
เฮ้ย
แก้มวิชญานีครับ
มาริยา
มาริยาครับ
Punch for Eve ครับ
Punch for Eve ครับ
กิฟซี่เกอรี่เบอรี่
กิฟซี่เกอร์ลี่เบอรี่ครับ
ผมว่ามินนี่ มันเวอร์ไปปะวะ แต่เขาเขาอยู่เมืองไทยนะตอนเนี้ยเขาออกรายการหลายเพิ่งดู
แต่เราไม่เคยเจอเขาเลยนะ
เออก็ไม่เคยเจอใคร
ต้องฟันธงแล้วครับแค่ชื่อเดียวครับเจมีไนน์โฟร์ทครับ
หนึ่งสองสาม
มาเบลมาเบล
ชื่อเดียว
คุณเชื่อผมมาเบลเสียงเขาหวานกว่านี้
อ๋อเหรอๆอ่ะมินนี่
จริง
G-Idle ก็เป็นดี G-Idle
ๆนี่นี่
เป็นการฟันธงแล้วครับหลังกำแพงคือมินนี่ G-Idle ครับมาดูว่า win หรือ fail จะพร้อมแล้วเพลงมา
เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบานเหลือเกินใครหอมเกินหักห้ามใจทุกคราวต้องหวั่นไหวร้อยเกิดชูมาลัยทักเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้นาน
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลายังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลายังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ยิ่งหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ซ่อนเธอไว้ในใจ
เก่งมาก เก่งมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่ง
อ่าต้อนรับครับ
เกือบลงท่า
สวัสดี
โอ้โหสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องข้ามกำแพงครับเชิญข้างหน้าครับรู้เลยนะว่าแบบเอ้ยนี่ก็มั่นใจถูกป่ะมันเป็นไรเป็นไรเป็นไรไหวนะยังอยู่ยังอยู่อยู่กับพี่นะ
ผมเอ้ยผมนึกว่าผมฝันครับ จริงจริงๆไม่คิดว่าจะมามา
จริง เมื่อกี้ยืน
แขกรับเชิญ
มาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แต่ตัวจริงน่ารักมากครับ
น่ารักมากน่ารักมากครับ ทำไมคือทำไมคุณบอกถึงคุ้นเสียงมากครับเจมีไนน์ฟังบ่อย
ผมฟังเพลงเขาบ่อยครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วผมเพิ่งฟังเขาตอนเช้า
เมื่อเช้าเนี่ยก่อนมาเนี่ย
จริงเหรอฟังเพลงอะไร
ใช่ ใช่ผมเพิ่งฟังตอนเช้าที่ที่ไปรายการพี่วูดดี้มาใช่ ผมเพิ่งฟังเขามา แล้วผมแบบอิ๊ยเสียงนี้เสียงนี้คุ้นมาก คุณเกี่ยวอะไรกับพี่หนึ่งจักรวาลแล้วก็ที่ผ่านมาได้ไหม
ได้
อ๋อ
อ่ะเราไล่กันนะมินนี่นะคำใบ้แรกคือรูปของพี่หนึ่งจักรวาลครับเกี่ยวข้องอะไรกับมินนี่ครับ
ได้ ก็พี่หนึ่งจักรวาลมีลูกสาวชื่อน้องไม่เรียกน้อง อาจจะไม่ใช่น้องมิน
ลูกสาวพี่หนึ่งชื่อมิน
ชื่อมิน
เออน้องมินมินอ่ะ
มิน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 
มินมินก็ชื่อ
ที่เขาเรียกกันมินมิน
มิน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 นี่
ลูกสาวพี่หนึ่งชื่อมินมิน
ค่ะสองพันสองราตรีก็เป็นเอ่อเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมี member ห้าคนเหมือนกัน
โอเค โอเค
ค่ะ
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเจฟโบกี้และอะตอม
ค่ะก็เป็นเอ่อนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงด้วยค่ะทั้งสามท่านใช่
แต่งเพลง
คือบางทีเราคิดกันลึกเกินไปอ่ะมันมันก็เลยไม่ออก
แต่เก่งมากไม่คิดว่าจะทายถูกอะค่ะตอนแรก
ก็เป็นไงล่ะ
นี่อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
น้องมินนี่ก็ไม่น่าไปชมเขา อันนี้ก็แอครับซะด้วย
แต่ดีใจมากดีใจมากเพราะผมเป็น เอฟ ซี อยู่แล้วครับ ฟังเพลงตลอดครับ Queen Card นี่
ขอบคุณค่ะ
ชอบด้วยแอคเก่งเลย
ชอบผมชอบมากผมชอบมาก
เจอตัวจริงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมมีแผนเก็บตังค์ซื้อเอ่อตั๋วไปคอนเสิร์ตอยู่ครับ
จริงเหรอจริงเหรอคะ
ใช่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 
โอ้ใน
ยินดี
ศิลปินเรา
ยินดีมาก
ภูมิใจนะแบบ
ภูมิใจ
เจอแฟนๆแล้วแบบเขากำลังจะไปดูคอนเสิร์ตเราอ่ะ
ก็ติดตามติดตามผลงานอยู่ครับ แล้วพอได้ไปเจอตัวจริงก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้
เออ
ร่วมร้องเพลงกับพี่ครับผมก็คือเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเป็นไอดอลของผมเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นแบบว่าคนไทยที่ไปเติบโตในเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็
ถูก ถูก
เขาเรียกว่าอะไรสร้างชื่อเสียงให้กลับมา สู่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่มันเป็น inspiration ให้เราด้วยเช่นกันใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
ตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าแบบทุกคนก็ช่วยเล่นกันแบบน่ารักมาก
โอ้ขอบคุณครับ
ก็ชอบดูเอ่อวอลซองอยู่แล้วค่ะ
ฮะ
ล่าสุดก็เพิ่งดูพี่เฟย์พี่ฟาง
อ่าได้ติดตามติดตามจริงนะเนี่ย
พี่ฟางพี่บอยก็เพิ่งดูใช่ใช่ใช่ค่ะติดตามตลอดเพราะว่าอยู่เกาหลีบางทีหนูก็นั่งเปิดดู
เอออย่างน้อยก็ทำให้แบบคิดถึงบ้านก็ยังดูแบบอารมณ์ของความสนุกสนานบ้านเรา
นั่งเปิดดู ใช่คิดถึงบ้านใช่ค่ะที่บ้านก็ชอบดูคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบดูค่ะ
โอ้ยฝากขอบคุณ
ตอนนี้น่าจะน่าจะตื่นเต้นมากๆถ้ารอดูอยู่ที่บ้านค่ะ ก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาร่วมร้องเพลงกับเอ่อน้องเจมีไนน์กับน้องโฟร์ทนะคะ ก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าเอ่อจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกค่ะ
โอเค
ได้เลยครับ
เชิญไปคอนเสิร์ตสองคนนี้อยากไปมากอยู่แล้วเออจริงๆ
มาเลยมาเลย welcome มากๆ
โอเคฝากผลงานครับนะตอนนี้มินนี่ก่อนเลยครับตอนนี้ติดตามผลงานอะไรของมินนี่ได้บ้างครับ
ค่ะก็ล่าสุดเพิ่งค่ะ G-idle เพิ่งปล่อยอัลบั้มที่ สอง ไปนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
แล้วก็เอ่อเร็วๆนี้น่าจะมีคอนเทนต์ที่มาถ่ายที่ประเทศไทยอีกหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็เตรียมเอ่ออัลบั้มใหม่เร็วๆนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ปีนี้ไหมปีนี้
ปีนี้ค่ะปีนี้แน่นอน
ปีนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะแล้วก็คอนเสิร์ตถ้ามาเมืองไทยอย่าลืม มากันมาดูกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไม่กี่วินาทีเท่านั้นน่ะผมเชื่อว่าหมดแน่นอนและในนั้นต้องมีสองคนนี้